ตอนตัวที่สิบสี่ค่ะ verb คือคำกริยา และ adverb นะคะ บวกกับ อื นิกา หรือนามบวกกับ อี นิกา อืม เพราะว่า อ่ะ มาดูดีกว่า แปลว่าเพราะ นะคะ ใช้อย่างนี้ คำลงท้ายที่ไม่มีตัวสะกด ใช้นิกาไปได้เลย ไม่ต้องกังวลอะไร คำลงท้ายที่มีตัวสะกด ถ้าเป็นนาม ให้ใช้อืนิกา คำลงท้ายด้วยคำนาม ถ้ามีตัวสะกด มีตัวสะกดนะคะ ให้ใช้ อีนิกา ถ้าไม่มีตัวสะกดให้ใช้นิกาเฉยๆได้เลย ยกตัวอย่างนะคะ 비가 옵니다. 우산을 씁시다. 비가 비 ฝน ขยายหน่อย นักเรียนลองดูทางโทรศัพท์มองไม่เห็นนะคะ ฝน กา ใช้ชี้คำนามที่ไม่มีตัวสะกดในที่นี้ พี เป็นประธานของประโยคนะคะ 옵니다 มา ฝนมา ก็คือฝนตก อูซาน ร่ม อึล ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกดนะคะ ซึบชิดา ซึดา ตัวนี้ แปลว่าใช้ ใช้นะคะ เป็นฝรั่งหรือเปล่าเปล่าอ๋อ ใช้นะคะ ซึบชิดา ชิดา แปลว่ากันเถอะ ตัวนี้นะคะ ชีตา กันเถอะ อ่ะ ฝนตกใช้ร่มกันเถอะ มารวมกันเป็นอย่างนี้ค่ะ 비가 오니까 우산을 씁시다. 비가 오니까 우산을 씁시다. 비가 오니까 비가 와요. 비가มา ฝนมา 니까 เพราะ อืม 우산을ร่ม 씁시다 ใช้กันเถอะ เฮ้ย ฝนตกอะ ใช้ร่ม กันเถอะ อ่ะ ดูตัวอย่างถัดมานะคะ อ่ะ ตัวอย่างถัดมา 날씨가 좋습니다. 날씨 อากาศ กา ใช้ชี้คำนามที่ไม่มีตัวสะกดในที่นี้เป็นประธานของประโยคนะคะ 좋습니다 ดี อุ๊ อากาศดี มากเลย บวกกับ 여행을 가세요. 여행 เที่ยว 을 ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกด 가세요 ไปสิคะ ไปสิ เชิญค่ะอ่ะ 날씨가 좋습니다 อากาศดี 여행을 가세요 อากาศดีนะ ไปเที่ยวสิคะ รวมกันเป็น 날씨가 좋으니까 ใช้ 으니까 เพราะว่าตรงนี้มีตัวสะกด 날씨가 좋으니까 좋으니까 여행을 가세요 อากาศดีนะ เพราะว่าอากาศเนี่ยดี ไปเที่ยวสิคะ ไปเที่ยวสิ ต่อมา 친구입니다. 돕습니다. 친구입니다. 친구 เพื่อน 돕습니다 ช่วย ช่วยนะคะ ช่วย อ่ะ 친구이니까 ตรงนี้เขียนผิดนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ 친구니까 친구ไม่มีตัวสะกดนะคะ ไม่มี ใช้คำว่า 니까 ได้เลย 돕습니다 ช่วย อ่ะ เพราะเป็นเพื่อนไงถึงช่วย แบบนี้นะคะ 친구니까 돕습니다 เพราะเป็นเพื่อนไงถึงช่วย ต่อมา ตัวอย่างถัดมานะคะ ต่อมานะคะ 월급은 받았으니까 제가 사겠습니다. 월급은 월급 เงินเดือน เงิน เดือน 월급 นะคะ 을 ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกดนะคะ 받다 받았다 นะคะ รับ 으니까 เพราะ 제가 ฉัน เน้นย้ำไปเลย 제가 ฉันเอง 사겠습니다 จะซื้อ อืม สมมุติว่าไปเที่ยวกับเพื่อน เงินเดือนเพิ่งออกเลย เพื่อนบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวซื้อกาแฟให้กิน บอกเพื่อนไปเลยว่า 월급은 받았으니까 เพิ่งได้รับเงินเดือนมา 제가 사겠습니다 เดี๋ยว เดี๋ยวซื้อเอง นี่ โชว์เขาไปเลย โชว์ป๋าหน่อย ต่อมา 매일 운동을 하니까 매일 운동을 하니까 건강에 좋아요. 매일 운동을 하니까 건강에 좋아요. 매일 ทุกวัน 운동 ออกกำลัง 을 ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกด 하니까 เพราะทำ 건강에 좋아요 สุขภาพ เอ ต่อ จุดจุดจุด 좋아요 ดี อ่ะ 매일 운동을 하니까 เพราะออกกำลังทุกวัน ดีต่อสุขภาพ ดีต่อสุขภาพนะคะ ต่อมา 회의 중이니까 핸드폰을 끕시다. 회의 ประชุม จุง จุง กำลัง 이니까 จุงมีตัวสะกดนะคะ ใช้ 이니까 เพราะ 핸드폰 โทรศัพท์ 을 ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกดนะคะ 끕시다 끄다 ปิด แม่เขียนภาษาไทยผิดบ่อยเหลือเกินนะคะ 끄다 แปลว่าปิดนะคะ 끕시다 읍시다 ตัวนี้แปลว่ากันเถอะ อืม ดูสิ 회의 중이니까 핸드폰 끕시다 เพราะประชุมอยู่เนี่ย ประชุมกำลังประชุมอยู่นะ ปิดโทรศัพท์กันเถอะ เราจะข้างล่างบอกว่าไง ใช้ร่วมกับ อือชิปชิโอ เป็นประโยคคำสั่ง ร่วมกับอะไรอีก อึบชิดา เป็นประโยคชักชวน กันเถอะนะคะ ชักชวน อึลกายโอ แปลว่าดีไหม เป็นประโยคถามนะคะ อ่ะ ใช้กับสามประโยคนี้ได้ค่ะ